Compared to other car categories, the electrification of pickup trucks should not pursued simply for the trend. New energy pickup trucks should focus on practical users. Now, I would like to announce the official price as follows. The Pro Double Cab Auto is the price at one million and one hundred eighty-nine thousand, and the Ultra four-wheel drive is at one million three hundred eighty-nine thousand. Customers.
ไฮไลท์สำคัญคือการประกาศราคาขายพร้อมจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ GWM POER SAHAR HEV รถกระบะขุมพลังงานไฮบริด คันแรกของเมืองไทย โดยแบ่งการทำตลาดออกเป็น สอง รุ่นย่อยคือ รุ่น สองจุดศูนย์ ที เอช อี วี Pro และรุ่น สองจุดศูนย์ ที เอช อี วี Ultra ทั้งคู่มีตัวถังแบบ Double Cab สี่ ประตู ทั้งสองรุ่นมาพร้อมขุมพลังไฮบริด เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร มอบพละกำลัง สองร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร พร้อมขุมพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยหก แรงม้า และแรงบิด สองร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร พร้อมโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง ห้า โหมด สำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ Ultra และ สาม โหมดสำหรับรุ่น Pro ขับเคลื่อน สอง ล้อ หน้าจอมัลติมีเดีย ระบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะหนังสังเคราะห์ ปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง เฉพาะเบาะคนขับสำหรับรุ่น Pro และเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางสำหรับเบาะคนขับในรุ่น Ultra มาพร้อมระบบนวดไฟฟ้าและระบบระบายอากาศที่นั่งแถวหน้า และช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ที่นั่งตอนหลังสามารถปรับเอนได้ถึง สามสิบสาม องศา พร้อมพนักเท้าแขนที่ปรับเป็นช่องไว้ของอเนกประสงค์ และที่สำคัญฝาท้ายกระบะสามารถที่จะเปิดได้ถึง สอง รูปแบบ WEY 80 รถ เอ็ม พี วี หรู ที่เอามาให้คนไทยได้สัมผัสกันครั้งแรกที่ Motor Expo ครับ ให้ความรู้สึกเลิศหรูระดับ วี ไอ พี ด้วยเบาะนั่งสไตล์กัปตันซีททั้ง สาม แถว พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิ ระบบระบายอากาศ ระบบเบาะนวดไฟฟ้า มอบความสบาย พร้อมความผ่อนคลายตลอดเส้นทาง GWM Tank เจ็ดร้อย รุ่นใหญ่ในตระกูลแท้งที่ได้รับการนำเสนอเข้าสู่ตลาดในประเทศไทย มาพร้อมกับดีไซน์ตัวถังตอบสนองไลฟ์สไตล์ของนักผจญภัยสายลุย สามารถลุยน้ำลึกได้สูงสุดถึง เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร เครื่องยนต์ขุมพลังไฮบริด สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก นอกจากไฮไลท์เด็ดทั้ง สาม รุ่นแล้ว ในบูธ Great Wall Motor ยังมีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นทุกรูปแบบ ตั้งแต่รถไฟฟ้าสุดน่ารัก ทั้ง ORA 07 และ ORA Good Cat ที่มาพร้อมส่วนลดและดอกเบี้ยพิเศษ หรือจะเลือกรับส่วนลดเพิ่มเติมเมื่อนำรถยนต์คันเก่ามาแลก หรือรับส่วนลดพร้อมอุปกรณ์ชาร์จไฟและแพ็กเกจบำรุงรักษาตามระยะทาง จี พี เอส ไอ พร้อมพบกับ TANK 300 ที่ได้รับการตกแต่งสีสันอย่างจี๊ดจ๊าด รวมไปถึงความดุดันที่ไม่เป็นรองใคร รวมถึง GWM HAVAL และ GWM Tank ทุกรุ่น มาพร้อมข้อเสนอ สาม ทางเลือกสุดคุ้ม ยกเว้น HAVAL JOLION รุ่นสปอร์ต เลือกรับส่วนลดเงินสด สี่หมื่น บาท และดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GWM application และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ดับเบิลยู เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อ GWM Contact Center ศูนย์สอง หกหกแปด แปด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 